พ่อจงเนี่ยนะถ้าพูดเล่าถึงพ่อจงนะ ผมชอบพระผงพ่อจงที่ ออกวัดประสาท เนี่ย ผมกำหนดความชอบด้วยสิ่งที่ผมรู้ก็คือรูปเหมือนพ่อจงพิมพ์เนี้ยถ้าเป็นตะกัว ออกที่วัดหน้าต่างนอกอันละ 40,000
ใช่
อันละ 40,000 นะครับ แต่อันนั้นพ่อจงเสกองค์เดียว แต่องค์เนี้ย ผสมผงวิเศษ ที่พระเกจิแต่ละองค์เนี่ยนำมาให้ แล้วก็สร้างพร้อมปู่ทวด สร้างพร้อมสมเด็จ สร้างพร้อม พระผงวัดปราสาททั้งหมด พ่อจงท่านนั่งปลุกเสกเองเนี่ยก็ขลังสุดๆแล้ว แล้วนี่เกจิอีกเป็นร้อยรูปมานั่งเสกด้วย แล้วในนั้นมีรูปเหมือนของท่านน่ะ ท่านจะเสกให้อายคนอื่นไหมล่ะ ท่านก็ต้องเสกให้ดีอ่ะ นี่ผมก็เลยชอบ นะรูปเหมือนพ่อจง ที่ นะอยู่ในพิธี ปลุกเสกใหญ่ของวัดปราสาทปี06แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวย แน่นอนครับ พระ บ้านที่ได้มาเนี่ย ผมชอบ ตรงที่เขาเป็นพระทำบุญ พระทำบุญเนี่ยบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าถ้าวัดนั้นไม่ดังคนจะไปทำบุญไหม
ไม่ไป
นะครับก็ จะแบงค์เปิดลัง คือต้องบอกว่าพระแบบนี้เวลาเราไปได้มาเนี่ยเราไม่มีแบบ นะครับเวลาที่จะ ไปคัดหรือจะไปอะไร
ใช่
แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้แน่ๆวันนี้คือ พระ
โอ้โห
ที่ เขาทำบุญเก็บกันมา
ตาลายเลยพี่ดูดิ โอ้โหเยอะจริง
ซึ่งพระเครื่องแบบเนี้ยโหเขาเรียงเวลาคนสะสมเขาก็ชอบเขาก็เรียงใส่ตู้
ใช่
ใส่หิ้งไว้
ใช่ เราสะสมจริงๆนะ โอ้โห
นะครับอันไหนที่แบบว่าเป็น
โอ้สมเด็
ชุดน่าสนใจ
จนี่น่าสนใจมาก
เขาก็จะใส่เรียงใส่แบบนี้ไว้
อือหือ บาน
นี่ อันนี้ใครเป็นศิษย์สาย นี่หลวงพ่ออะไรครับ
นี่หลวงพ่ออะไรครับ พระบ้านขนาดแท้ครับท่าน
โอ้โหต้องบอกว่า ด้วยความที่ว่าไม่มีถุงไปใส่อ่ะ
ใช่
ก็เลยต้องเทมาแบบนี้
นึกถึงคุณทวีเลยครับอาจารย์โอ๊ต
พี่ทวีใช่ไหมครับผม
ใช่
แน่นอนครับ แฟนเพจท่านก็จะเยอะนะครับ นี่เพราะเป็นไอดอลของนักสะสมต้นแบบของนักสะสม นี่ อันนี้ก็ เป็นตะกรุดของ
เห็นตะกรุดพ่อกลวยยุคต้นด้วย
หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียน
พอแย้มตะเคียน
ตะกรุดหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียน
พ่อแย้มวัดตะเคียนที่พินิจกุล
นี่ครับ
เหมายกกันเป็นลังเลยโอ้
วันนี้ผมไม่ได้มา ทำ ไลฟ์เกี่ยวกับการขาย ยกลัง ผมอยากจะ เขาเรียกอะไร จำลองว่าถ้าคุณเป็นผมไปเจอพระอย่างเงี้ย
อืม
จะทำยังไง ถ้าคุณเป็นผมไปเจอพระอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไง ก็เขาไม่มีอะไรใส่มาให้ก็ใส่ไหใส่โถอะไรมาเลยแบบเนี้ย
อืม
เจ้าตำรับตะกรุดข้อหมาเรื่องลือครับมาขอบคุณครับคุณสอนจรยุทธ์ นี่ฉะนั้น ตรงนี้ โอ้นี่ ปู่ทวดเม็ดแตง
อืม
อันนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆนะเพราะแบบนี้เป็นงานชุบโครเมียมแล้ว
ใช่ โอ้วันนี้คนขึ้นเร็ว
นะครับเป็นงานชุบโครเมียมแล้วนี่
ใช่
แล้วก็มี อะไรเยอะในนี้ แล้วพระที่เป็นพระ บ้านๆนะ ส่วนมากจะเป็นพระที่สวย พี่ต้องการ มีผ้าปูสีแดงไหม
ครับ
คือถ้าพื้นโต๊ะไม่ใช่สีนี้มันจะมองง่าย ไม่แน่ใจว่าถาดจะใส่ได้หรือเปล่า
พอดีเลยพี่
อ่ะลองดู แนวตั้งได้แนวตั้งได้ อ่ะถ้าเป็นพื้นสีแดงมันจะดูง่ายอ่ะหยิบมาอีก อันนี้เอาแค่ว่า ชุดที่
ออเดิร์ฟ
ประมาณว่าเจ้าของเขาพอจะรักชอบ
อืมใหญ่
ก็จะเก็บคัดขึ้นเอาไว้แบบนี้ ทายกันเล่นๆว่า ผมซื้อมาเท่าไหร่
อ่า ทายกันมาได้เลยนะครับว่าพี่โอ๊ตซื้อมาเท่าไหร่
ทายกันเลยแล้วว่าตรงนี้ สองลังนู่นแล้วนู่นผมซื้อมาเท่าไหร่ มีพระท้วมเขาโบสถ์ นี่แบบนี้ผิวแบบนี้แท้แน่ เห็นไหมถ้าเป็นผิวพระยุคใหม่ จะไม่เป็นนิกเกิล
250,000 500,000
จะเป็นชุบโครเมียม
250,000 100,000 แสนกว่าครับ300,000ครับ300,000 250,000โอ้โหคนถ่ายมาเพียบ100,000พี่สุริยา
อ่ะก็ มีคน ถูก เดี๋ยวเราจะไปเฉลยตอนท้าย หรือไม่คุณก็ดูหน้าพระแบบเนี้ยแล้วคุณลองคิดซิว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่ นี่
300,000พอถวมวัดเขาโบสถ์
อันนี้ก็คือ
โอ้โหจบ
พ่อจง
06กันภัย
รูปเหมือนพ่อจง วัดปราสาทบุญญาวาส
โอ้โหเนื้อชมพู พ่อจงพ่อจงพ่อถวมราคาครับพี่พีเปี่ยมทรัพย์
นะครับ พอท้วม นี่
โอ้โห
เดี๋ยวผมแบ่งให้ใจเย็นรอแป๊บแป๊บเดียว
ปิดพ่อจง 5,000 พี่เดชอุดม
ไม่ได้พ่อจงเนี่ยนะถ้าพูดเล่าถึงพ่อจงนะ ผมชอบพระผงพ่อจงที่ ออกวัดปราสาท
ดี
นะฮะ ผมกำหนดความชอบด้วยสิ่งที่ผมรู้ก็คือรูปเหมือนพ่อจงพิมพ์เนี้ยถ้าเป็นตะกัว ออกที่วัดหน้าต่างนอกอันละ 40,000
ใช่
อันละ 40,000 นะครับ แต่อันนั้นพ่อจงเสกองค์เดียว แต่องค์เนี้ย ผสมผงวิเศษ ที่พระเกจิแต่ละองค์เนี่ยนำมาให้ แล้วก็สร้างพร้อมปู่ทวด สร้างพร้อมสมเด็จ สร้างพร้อม พระผงวัดปราสาททั้งหมด เพราะจงท่านนั่งปลุกเสกเองเนี่ยก็ขลังสุดๆแล้ว แล้วนี่เกจิอีกเป็นร้อยรูปมานั่งเสกด้วย แล้วในนั้นมีรูปเหมือนของท่านน่ะ ท่านจะเสกให้อายคนอื่นไหมล่ะ ท่านก็ต้องเสกให้ดีอ่ะ นี่ผมก็เลยชอบ นะรูปเหมือนพ่อจง ที่ นะอยู่ในพิธี ปลุกเสกใหญ่ของวัดปราสาทปี06แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวย แน่นอนครับ พระ บ้านที่ได้มาเนี่ย ผมชอบ ตรงที่เขาเป็นพระทำบุญ พระทำบุญเนี่ยบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าถ้าวัดนั้นไม่ดังคนจะไปทำบุญไหม
ไม่ไป
นะครับนี่ ก็ชุดปราสาทก็จะมีพระปิดตา
ชุดนี้เหมาต่อได้ไหมเดี๋ยวไปรับเอง
นะครับ
ทั่วไทยเลยครับพระบ้านบ้านล้วน
อ่ะก็เพื่อนๆก็ดูไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆประเมินราคา เพราะเต๋
ๆโอ้พอเตะด้วย
นี่ พอคิงถลุงทอง พระเกจิดังๆพ่อเกษม พ่อคล้ายสวนขัน
ใช่
วัดกัลยา นี่ ปู่ทิมเห็นหน้าแบบนี้ตกใจ เบอร์เราคิดว่าเก๋
ใช่
ที่ไหนได้เป็นเหรียญหลวงพ่อสาคร ใช่ไหมซึ่งถอดพิมพ์ปู่ทิมจากเหรียญ นะฮะเจริญพรปู่ทิมมา นี่แล้วด้านหลังเป็นหลวงพ่อสาคร เพราะคลิ้งสวย นี่ นะครับ จานฟั่น
อ่า
ชื่อที่ผมให้ดูเนี่ยเขาเดินทางไปทำบุญเนี่ยเขาต้องทำบุญกับพระเก่ง
อืม
ๆในเนี้ยเราจะรู้ว่าเอ้ยหลวงพ่อที่คนดันด้นไปทำบุญมาเนี่ยเก็บกันไว้ในบ้านเนี่ย มีหลวงพ่ออะไรบ้าง
ใช่ ชุดกล้องนี้ก็หลักแสนแล้ว
พ่อแดง
ชุดนี้ถ้าพี่ทวีอยู่ไม่พลาดครับ <laughs> พี่สุริยาบอกว่าใครทายถูกได้พระหนึ่งองค์
นี่ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ผมถามว่าพ่อสาครเนี่ยไม่ได้ถูกนะ เจริญบารมี นี่
พอขิง พอสะคอนเก่งมากๆพ่อแดงเท่าไหร่ครับพี่เต้าเต้าโอ้โหคนถามราคาพระในกล้องกันเต็มเลยพี่พ่อแพรมีไหม
อ้าว ต้องมีอยู่แล้วเพราะแพรเนี่ยไม่พลาด 1,000,000%
พ่อขิงราคามาเลย
ก็หมายความว่าอย่างเงี้ย เวลาผมไปตามบ้านคนผมก็ต้องกวาดสายตาเราก็ต้องคัดที่ออกมาก่อนนี่เห็นป่ะคัดที่แบบว่าเขาเรียกว่า พระที่ เล่นแน่ๆขายได้แน่ๆออกมาก่อน
แตงโมเท่าไหร่อาจารย์
เดี๋ยวเป็นดราม่าอีกเพราะเกษมปล่อยไว้ที่ผมนี่แหละ
โอ้ยจะด่ามาอีกนะพี่นะ สนุกเลยครับแบบนี้ พอแดงเรียนตะกี้ปุโตเสกด้วยอ๋อ
นี่ก็เราก็หยิบอันที่แบบว่าเขาเล่นกันแน่ๆออกมา ที่เหลือเราก็วางไว้
โชว์หน้าผาหายง่วงเลย
นะครับทีนี้อันไหนที่แบบว่าเหลือ ที่แบบว่ายัง ไม่แพงแต่แท้เราก็แยกไว้มาอีกถาดหนึ่ง เพราะจงอันนี้ได้แน่วัดประสาทวัดประสาทได้แน่ อุ้ยนี่ปู่คำหนองแก ปู่คำหนองแก
โอ้โห น้องแกน้องแก
เฮ้ยเนื้อเงินปี12
พ่อคำได้ครับ <laughs> พ่อคำได้ตังค์แน่
พอคำได้ตังค์แน่นอนเนื้อเงินด้วย
โอ้โหเนื้อเงินด้วยพี่ผู้คำน้องแกเนื้อเงิน
เหรียญปี12
หน้าผาบ้านมีเสน่ห์สุดๆรุ่นสองวิพีเปี่ยมทรัพย์
รุ่น2เนื้อเงิน
โอ้โห
นี่ถาดนี้ก็จะเป็นพระประจวบ เพราะอะไรเพราะเนี่ยพอยิด ใช่ป่ะพอยิด ปูนาค
พอยิดรวงข้าวไหมครับ ใช่ไหมพี่รวงข้าวใช่ไหม พอยิดพี่บิ๊กบอสลุ่งเรือง
อันนี้เป็นรวงข้าว
รวงข้าวครับพี่ชาย
แต่อันนี้ประจวบนี่ปู่คำนี่เนี่ย
โอ้ผักประจวบล้วนๆเลย
พอยันพอยิดเนี่ย ถาดนี้ประจวบ เนื้อเงินด้วยนะ ประจวบประจวบเฮ้ยตโนดหลวง อันนี้เพชรบุรี ประหลัดนนท์วัดเขาพานทูบนี่ประจวบ อ้าว ปู่นาคถาดนี้ผมว่าเข้าฮอตทั้งถาด นี่เข้าฮอตทั้งถาดใช่ไหมครับ
เห็นหน้าพระแล้วอยากเสี่ยงดวงเลยมาเป็นทาส
ก็ถือว่าอันนี้ก็ได้แยกออกมา คุณก็จะรู้ว่าคุณจะประเมินราคาซื้อเท่าไหร่ไง
พี่ตูนบัญชาบอกว่าขอเหมาได้ไหมครับหน้าโต๊ะโอ้โห
ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆก่อนพี่ประมูลยกถาด
เจ้าของเขาก็แยกเก็บดีนะ อันนี้เขาเก็บอะไรไว้ เขาเก็บ เหรียญ3รอบในหลวง3รอบในหลวงเก็บอะไรเก็บปู่ทวดใต้ร่มเย็น
ใช่
ปี26
ใช่ โอ้โห
นี่ เจ้าของบ้านถือว่าเป็นคนที่ คัดพระเก็บได้ดี พอคลิง
พี่อนิจังบอกว่าสงสัยผมจะนั่งทับมือไม่ไหว
นะครับพอคลิง
แชร์ครับ พี่ชนะ
นี่ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงปี03ไม่ทันท่านแต่ศิษย์ท่านเสกหมดเหรียญนี้ เล่นปี03เพราะเดิมหัวงิ้วก็ของพ่อเดิมอ่ะก็เป็นหมื่นๆครับหลักหมื่น
ขอสอบถามครับ
ครับ
พี่ดูเหรียญ3รอบด้วยวิธีไหน
ดูให้เป็นบล็อกกระสาบนะครับ
ดูให้เป็นบล็อกกระสาบครับพี่
แต่พี่ก็ต้องเข้าของครีมหน่อยพี่ก็ต้องเข้าใจว่างานเหรียญบล็อกกระสาบเป็นยังไง
โอ้พอทองสุข ครับ
พี่ก็ต้องเข้าใจงานเหรียญบล็อกกระสาบ นะห่วงลีลี นี่งาน คือไปดูเหรียญบาทอะเหรียญ10เหรียญ50ตังค์ที่เราใช้ให้ชิน
ใช่
บล็อกกระสาบเนี่ยเครื่องมือเขา นะ ไม่เหมือนกับ โรงงาน ทั่วไป
3 รอบ3 เหรียญ 3,000 ปิดครับโอ้โห
แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าคลิปดูเหรียญกระสาบอ่ะผมมีใน YouTube แล้ว ผมก็เลยไม่อธิบายซ้ำไปเปิดดูได้
เจ้าของบ้านไม่ใส่บุญก็นักเล่นพระหน้าพระดีๆทั้งนั้น
อย่างนี้สะสมสะสมสะสม
แบบนี้สะสมแน่นอน
ถ้าเป็นนักเล่นขายหมดแล้ว
ใช่พอทองสุข03เท่าไหร่ครับพี่ พี่ภาคภูมิแมน
คุณอยากได้อะไรคุณใส่ราคามา เพราะว่าในช่วงที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยขอไฟแช็กหน่อยลูก
รีวิวติ้ง
ผมแกะเหรียญหลวงพ่อทองสุขปี03อยู่
พอขลิงทะลุงทองเท่าไหร่ครับโอ้โหให้ราคามาได้เลยพี่ พี่อยากจะได้ราคาเท่าไหร่ลองใส่ราคามา บล็อกตัวหนังสือเลี่ยมเลี่ยมนะ
ใช่ไปดูงานเหรียญกระสาบ หลายๆหลวงพ่อให้ชินเพราะเงิน เหรียญโกเพราะเงินเนี่ยอันไหนบล็อก ที่แพงอันไหนบล็อกที่ถูกก็คือทำจากบล็อกกระสาบกับบล็อก
ใช่ คนถาม
ไม่ใช่บล็อกกระสาบว่าไงนะ
ว่าทวมเยอะมากครับพี่ พี่พิมพ์พ่อทวมแล้วตามด้วยราคาเลยครับ <laughs> คนถามพ่อทวมประมาณน่าจะเกือบ10 คนแล้วนะพี่เยอะมาก พอที
เยอะกับพระเพราะทวงกับพระแพงของเมืองประจวบไง
ทวม อ๋อผมถามไม่หยุดเลยผมว่าแล้ว
พอท้วมปู่คำ
อืม
ผมจะบอกอะไรนะในลังอ่ะ นี่เปิดลังแบงค์
หลังเขียวไป
จะมีพ่อพานโป่งกระสังอยู่
เนี่ยนะ
ในลังที่มีกล่องอ่ะ
อ๋อ พอผ่านโป่งกระสร้าง
นี่สวยดี
ชุดได้เหรอเว้ย
เป็นเหรียญอยู่ในซองอ่ะมีไหมเหรียญเสมา
สี่มาพอผ่านพอผ่าน